หลังจากที่เราพักกันไปครู่นึงแหละนะครับรับชมสิ่งดีๆข่าวสารประชาสัมพันธ์ต่างๆจากทางช่องระนองแชนแนลกันแล้วแล้วก็จัดส้ม
ค่ะ
IPM นะครับเรากลับมาติดตามรับชมข่าวสารต่างๆกันต่อกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านทางช่องระนองแชนแนลกับจานส้ม IPM ช่อง226กับทีวีของชาวระนองซึ่งออกอากาศกันเป็นประจำในช่วงของตี 8หัวเช้าถึงตี 9 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม
ค่ะออกอากาศซ้ำนะคะรับชมได้ในช่วงบ่าย2ถึงบ่าย3ตี 2ถึงตี 3ค่ะ
และก็วันอาทิตย์สรุปข่าวประจำสัปดาห์ในเวลาเดียวกันนะครับนำเรื่องราวข่าวคราวต่างๆในรอบสัปดาห์มาสรุปให้ท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม
ค่ะ
IPM ช่อง226นะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งจานส้มกันที่ TF และบ้านเปิดอยู่เหมือนเดิมนะครับก็สามารถไปติดตั้งกันได้น้องวันนา
ค่ะ ดูฟรีไม่มีรายเดือน
นะครับไม่แพง นะครับดูฟรีไม่มีรายเดือนนะครับ 2,000 บาท
ค่ะ
2,900 นะครับติดตั้งกันได้ที่วุฒิอะไรการไฟฟ้าหรือว่าร้านติดตั้งจานรับสัญญาณดาวเทียมทั่วๆไปนะครับถ้าร้านวุฒิอะไรก็
ค่ะ
077822850 นะครับติดต่อสอบถามอะไรกันได้ว่าจะติดตั้งกันผันปรือหันเศร้าไปทางไหนหันจานไปทางไหน
ค่ะ
นะครับอย่าไปไว้หลังครัวก็ต้องไว้หลังครัวกินเรียบร้อยครับ
จานใหญ่เกินไปมั้ง
จานใหญ่เกินมาบางทีต้องกินจานพูนๆเหมือนแล้วน้อง
วันนั้นนะอิ่มดีนะอิ่มเลย
ถึงได้อิ่มจานเดียวอิ่ม นะครับมาถึงเรื่องราวข่าวต่อไปกับเป็นเรื่องของสมาคมวิทยุสมัครเล่นจังหวัดระนองเขาจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2556 เพื่อรายงานผลการดำเนินงานในรอบปีและก็แนะนำคณะกรรมการชุดปัจจุบันนะครับให้ สมาชิกวิทยุสมัครเล่นได้รับรู้รับทราบกันครับโดยเมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมาเวลาตี 8:30 นะครับที่ห้องเรืองราชรังสรรค์โรงแรมทรินิดีอำเภอเมืองระนองครับนายอนุสรณ์ไม้มันนายกสมาคมวิทยุสมัครเล่นจังหวัดระนองก็ได้เป็นประธานในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2556 พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมนะครับโดยมีสมาชิกสมาคมวิทยุสมัครเล่นจังหวัดระนองเข้าร่วมประชุมราว100 คน สำหรับการประชุมในครั้งนี้กับมีวาระที่สำคัญก็คือการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ1ปีของการเข้ารับตำแหน่งนายกสมาคมวิทยุสมัครเล่นของนายอนุสรณ์ไม้มันพร้อมกับการแนะนำคณะกรรมการบริหารสมาคมวิทยุสมัครเล่นจังหวัดระนองชุดปัจจุบันครับ รวมถึงการรับทราบการรายงานผลการดำเนินงานประจำปี 2555 และก็ผลการจัดสอบเพื่อรับประกาศนียบัตรพนักงานวิทยุสมัครเล่นชั้นต้นในกับขั้นต้นกับปี 2556 จึงได้จัดสอบไปก็ปรากฏว่ามีคนมาสอบกันมากมาย
ค่ะ
หลายจังหวัดนะครับ โดย ในเรื่องของการย้ายสถานที่ทำการสมาคมนะครับตามที่ทางเทศบาลเมืองระนองได้แจ้งให้ทางสมาคมย้ายสถานที่ทำการพร้อมกับรื้อถอนเสา tower ออกเนื่องจากทางเทศบาลต้องการใช้พื้นที่ในการปรับปรุงสถานที่นะครับบริเวณหลังอนามัยด้านซึ่งเมื่อการปรับปรุงพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วทางสมาคมก็สามารถกลับไปใช้อาคารดังกล่าวได้ถึงทางสมาคมก็จะต้องติดตั้งเสาอากาศชนิดรอบตัวอีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อใช้เป็นศูนย์ควบคุมค่ายของสมาคมวิทยุสมัครเล่นระนองนะครับในการประชุมครั้งนี้ครับก็เป็นไปตามระเบียบวัตถุประสงค์ของกิจการ วิทยุสมัครเล่นเพื่อรับทราบฟังความคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อกิจการวิทยุสมัครเล่นซึ่งนักวิทยุสมัครทุกคนควรช่วยกันรักษาดูแลการใช้ช่องความถี่กันอย่างเป็นระเบียบมีวินัยและก็มีน้ำใจต่อกันนะครับหากในกรณีใดที่เกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่าภัยพิบัติขึ้นมาช่องความถี่ของช่องทวนสัญญาณหรือว่า repeater จะมีประโยชน์อย่างมหาศาลกับทุกคนก็โปรดช่วยกันดูแลรักษาระบบและก็ให้สามารถให้ความช่วยเหลือต่อเพื่อนนักวิทยุสมัครเล่นที่ได้รับความเดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลือนะครับซึ่งในเรื่องของวิทยุสมัครเล่นนะครับซึ่งปัจจุบันก็วิทยุสมัครเล่นขั้นต้นนี้จะมีมากในจังหวัดระนองมีทางการอบรมหรือรวมถึงการไปสอบทางนักวิทยุรุ่นเก่าๆแล้วก็รุ่นใหม่ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้ก็มีนักวิทยุรุ่นใหม่ๆมีมากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
Echo 29 นี่รุ่นใหม่ๆแต่
อืม
Echo 29 นะครับถ้า
ค่ะ
Echo 29 นี่เป็นรุ่นใหม่
อืม
นะครับถ้าเอก Hotel Sierra Eight วันนี้นี่จะรุ่นเก่าๆเลย
นั่นรุ่นเก่า ค่ะ
นะครับ Hotel Sierra Eight นี่จะเป็นรุ่นเก่าๆนะครับของทางสมาคมซึ่งปัจจุบันนี้ในเรื่องของการใช้วิทยุสมัครเล่นก็เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์มากมายโดยเฉพาะเกิดภัยพิบัติไม่กับขืนสึนามิน้องวันหน้า
ค่ะ อืม การสื่อสารจะเร็วเนี้ย
ขืนสึนามิการสื่อสารชนิดอื่นล่มหมดกับโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์พื้นฐานล่มหมด
ยกเว้น อืม ค่ะ
นะครับยกเว้นวิทยุเครือข่ายวิทยุที่สามารถใช้ได้ซึ่งตอนนั้นวิทยุสมัครเล่นนะครับก็สามารถช่วยกันได้กรณี
อืม ค่ะ
รวมถึงภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นในทางจังหวัดเช่นว่าพายุเกพายุซีต้าเหล่านักวิทยุสมัครเล่นเหล่านี้นะครับได้ช่วยกันในเรื่องของการประสานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้เดือดร้อน
อืม ค่ะ
นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่สำคัญนะครับนักวิทยุสมัครเล่นก็ควรมีกฎมีระเบียบซึ่งเขาก็กำหนดดูแล้วว่าคนเป็นนักวิทยุสมัครเล่นต้องมีระเบียบในการใช้วิทยุใช้ช่องความถี่กันหรือ
ค่ะ
ไม่ใช่เปิดกำลังกดคีย์สนทนาอยู่บางคนกดคีย์ซ้อน
อ๋อต้องมีมารยาทด้วยต้องรู้เรื่องด้วยนะ
นะครับกดคีย์ซ้อนเปี้ยเปี้ยเปี้ย บางคนก็ทำเสียง ไม่รู้เสียงลูกเสียงแมวเลยนะครับบางคนก็คือเล่นแบบไม่มีมารยาท
อืม ค่ะ นั่นนะ
บางทีก็มีการด่าทอกันในความที่ซึ่งเป็นการผิดระเบียบของ
ผิดระเบียบ
วิทยุสมัครเล่นนะครับแล้วสีสำคัญเป็นเรื่องผิดมารยาทเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องนักวิทยุสมัครเล่นทุกๆคนนะครับจงใช้วิทยุให้เป็นประโยชน์มากที่สุดใช้ช่องความที่เป็นประโยชน์นะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเวลาเดือดร้อนมีภัยพิบัติต่างๆนักวิทยุสมัครเล่นเหล่านี้แหละจะสามารถออกมาช่วยเหลือสังคมได้
ค่ะ ค่ะ อืมนะคะ
นะครับก็ขอฝากน้องๆวิทยุสมัครเล่นทุกๆคนพ่อแม่ก็นักวิทยุสมัครเล่นเหมือนกัน
อืมเขาบีบสายเลย
Hotel Sierra Eight Sierra India Whiskey
อื ม ไอ้ยะไม่มีวิสกี้เลยนะ <laughs> หมอแอว
วิสกี้กันแล้วเมาเลย ถ้าบอกก่อนว่า Hotel Sierra Eight Sierra
ไม่มีวิสกี้
ไม่มีวิสกี้
นั่นแหละพ่อบันนั้นพอเลยอะ
นั่นมันกับเอนั่น
เมื่อเอสเลยใช่ไหมอ๋อ
โฮเทลเซล่าเอก
เสระเอกหรือเหมือนเอสนะ
ถ้ากล้องของผมนี่ เซล่าเอก SIW ถึงไงกล้องทันบอกก่อน SIV
SIV ไม่ใช่ A ไม่ใช่
ถ้าเป็น HIV เรียบร้อยกับตันบอกก่อนแล้ว นะครับ รัฐก็คือ SIV ของฐานบอกโกเซล่าอินเดียวิกเตอร์ นะครับก็เราก็พมวิสกี้
วิสกี้นะ
อยู่ติดกัน นะครับก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับมาถึงเรื่องของการคัดเลือกคณะกรรมการชุมชนนะครับซึ่งทางเทศบาลเมืองระนองก็จัดที่มีการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนแทนคณะกรรมการชุดใหม่ซึ่งก็พลัดกันเหลือกันปีวันนี้เหลือกล้องชุมชนนี้วันนี้เหลือกล้องชุมชนนี้ต่อเช้าเหลือกล้องชุมชนนู้น
19ชุมชน
19ชุมชนซึ่งที่ผ่านมาก็มีการเหลือกล้องชุมชนสะพานยุ่งชาติเฉลิมนะครับหรือว่าชาติเชลิมจัดการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนโดยผู้ที่ได้รับเลือกเป็นประธานก็คือคุณสุพจน์วณิชพัฒน์ นะครับหรือว่าโกเจ้าได้รับเลือกเป็นประธานเนาะโกเจ้าเรา
ค่ะก็เลือกตั้งกันมาวันที่1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะเวลา 18:30 น.ค่ะที่ชุมชนสะพานยุงชาเฉลิมไม่ใช่ชาเชลิม
ข่าวชัดไม่ใช่ชาเชลิมนะไม่ใช่ชาติเชลิมนะ
นายสมชายขาวสมุทรค่ะนายกเทศมนตรีเมืองระนองก็เป็นประธานในการประชุมเพื่อที่จะเลือกตั้งประธานชุมชนสะพานยุงชาเฉลิมซึ่งมีประชาชนในชุมชนเนี่ยเข้าร่วมการประชุมจำนวน58 คนคุณสมชายขาวสมุทรนะคะก็ได้บอกว่าคณะกรรมการชุมชนนับว่ามีความสำคัญในการพัฒนาชุมชนของตนเองแล้วก็มีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขปัญหาต่างๆตลอดจนการประสานงานกับทางเทศบาลเมืองระนองและมีหน่วยงานภาครัฐอื่นๆซึ่งผู้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ต้องมีความเสียสละมีความรับผิดชอบอดทนเทศบาลเมืองระนองก็พร้อมทำงานร่วมกับคณะกรรมการชุมชนเพื่อให้การพัฒนาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผล
เพราะงั้นวันนี้ ขอ ให้ท่าน การเริ่มการวันนี้ก็คือขอให้มีคนที่จิตใจที่อาสาจริงๆนะครับทำเพื่อชุมชนจริงๆและเป็นสามารถที่เป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนได้กล้าพูดกล้านำเสนอนะครับสิ่งนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็ต้องให้กำลังใจคณะกรรมการที่เลือกท่านมาแล้วนะครับเพราะบางครั้งจะได้ทำตามใจท่านทุกอย่างก็ไม่ได้นะครับเพราะมันก็มี เรื่องระเบียบเรื่อง จิตอาสาทั้งหมดในเวลาเรื่องเวลาได้ด้วย สำคัญมากนะครับเรื่องเป็นเรื่องมีเวลาหรือไม่ บางเรื่องถ้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว บางครั้งเนี่ยท่านบอกเอ๊ะทำไมประธานชุมชนเราเลือกกันไปแล้วไม่ได้นำเสนอแก้ปัญหาอะไรเลยไม่ร่วมการประชุมเลยบางครั้งต้องเห็นใจด้วยนะครับเพราะเขาก็ไม่มีเงินเดือนเป็นจิตอาสานะครับขอฝากพี่น้องประชาชนว่า ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนก็หวังดีต่อชุมชนนะครับหวังดีต่อชุมชนที่จะนำชุมชนไปให้ พัฒนาไปสิ่งที่ รับความสะดวกในการเดินทางด้วยการแสงสว่างอะไรทุกอย่างนะครับเพราะงั้น ผมน้อมรับทุกอย่างที่ท่านเสนอปัญหามาวันนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากเชิญเจ้าหน้าที่แนะนำเรื่องระเบียบนะครับเชิญครับท่านครับ
สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของชุมชน หรืออาศัยอยู่ในชุมชนนั้นไม่น้อยกว่า 6 เดือนจนถึงวันเลือกตั้งไม่เป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชไม่เป็นผู้วิกลจริตจิตฟั่นเฟือนหรือว่าไม่สมประกอบแต่ว่า
6 เดือน ครับ ถ้ามันทยายศปนีเหลืองไม่ได้เนาะ
ในดูฐานะเอาหมดสิทธิฐานี้ไม่ได้เลยนะคะแต่วันนี้
นั่ง น้ำลายยืด
ค่ะแต่ว่าผู้ที่ได้รับการ
ครับ
เลือกเป็นคณะกรรมการชุมชนต้องมีอายุ 25 ปีบริบูรณ์ด้วย
ครับ
ในวันนี้ก็มีผู้ที่มาลงทะเบียนใช้สิทธิ์ 58 คนนะคะ
ครับ
จากนั้นผู้ลงทะเบียนก็ได้เสนอชื่อผู้ที่จะเป็นคณะกรรมการจำนวน 9 คนตามตำแหน่งที่ได้ตั้งก็คือตำแหน่งประธานชุมชน
ครับ ประธานชุมชนรองประธาน
รองประธานชุมชนฝ่ายปกครองฝ่ายป้องกันและรักษาความสงบ
ฝ่ายปกครอง ครับ ครับ
ฝ่ายศึกษาฝ่ายการคลังฝ่ายสวัสดิการสังคมฝ่ายสาธารณสุขฝ่ายพัฒนา
อืม ครับ ครับ อืม
ซึ่งก็ทำให้ไม่ต้องมีการเลือกตั้งโดยทั้ง
อืม 9 คน คือเสนอพอดีครบ9 คน
9 คน พอดีคนเลยก็เลยมีการเลือกผู้ที่จะดำรงตำแหน่งต่างๆ
ครับ
แล้วก็ได้นายสุพจน์วานิชพัฒน์นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งก็เป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองระนองเขต 3แล้วก็เป็นอดี
เป็นช่อท่อด้วย
ตประธานคณะกรรมการชุมชนที่ผ่านยุ่งมาด้วย
ครับ ก็ได้คือได้รับเลือกตั้งกลับไปไม่ไปเป็น
ได้รับเลือก ประธาน
ประธานกรรมการชุมชน
ความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ ท่านก็ยังไว้ใจกับผมในการทำงานเป็นประธานชุมชนของชุมชนสะพานยูงนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับคณะกรรมการที่ ได้คัดเลือกขึ้นมานะเป็นตัวแทนของคนในชุมชน ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ชาวชุมชนทุก ของชุมชนเรานะ จะก้าวไปทัดเทียม กับชุมชนอื่นได้ต้องมีความร่วมมือ ถ้าถามมานะตอนนี้ผม ทราบข่าวมาชุมชนเราไม่ได้เป็นรองใครนะครับ ขอให้ ชาวชุมชน มีความรักความสามัคคี ขอให้ร่วมงานให้มากกว่านี้ เราจะขึ้นเป็นที่หนึ่ง ใน เขต 19 ชุมชนได้นะผมขอความร่วมมือพี่น้องชุมชนทุกๆคนทุกๆท่านนะมีงานมีอะไรออกมาร่วมกันเราต้องมาช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะรอพึ่งแต่ทางเทศบาลไม่ได้นะครับณตอนนี้ต่อไปนี้เราต้องพึ่งกับตัวเองให้มากนะเพราะ ชุมชนจะแข็งแรงได้ ต้องคนในชุมชน เป็นผู้ริเริ่มก่อนนะผมในฐานะที่ เคยดำรงตำแหน่งประธานชุมชนครั้งแรกนะ ผมก็มีความตั้งใจที่จะสร้างชุมชนให้เข้มแข็งและแข็งแรงนะผม อันดับหนึ่ง งานที่ว่าผมได้ทำมา ก็มีตัวอย่างเหมือนเช่นณตอนนี้กลุ่มเด็กวัยรุ่นก็ สร้างปัญหาก็น้อยลงนะเพราะเราได้ความร่วมมือจากทางภาครัฐคือทางโรงพักเมืองท่านผู้กับพินโยนะท่านก็ให้ความร่วมมือกับเรา เป็นอย่างดีมากนะฮะณตอนนี้ ภาคส่วนหน่วยงานราชการอบจ. เทศบาลก็พยายามเป็นพี่เลี้ยงให้เราตลอดนะ ขอให้คนในชุมชนร่วมมือร่วมใจผม ในฐานะที่ได้รับตำแหน่งประธานชุมชน ผมขอสัญญาว่าผมจะทำให้ชุมชนเรา ไม่เป็นรองชุมชนอื่นนะ ครับขอขอบคุณครับ
นะครับนั่นคือเรื่องของการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนซึ่งต่อเช้าก็จะมีการเลือกตั้งของชุมชนอื่นๆต่อไปไม่ว่าจะเป็นชุมชนท่าด้านตรอไก่โซดรวมใจ
ค่ะ หนูจิต
ชุมชนบางซานพัฒนาชุมชนลาดเก้าชุมชนบางซานอะไรแบบนี้เลยไล่ชุมชนด้วยกันทั้งหมด19ชุมชน
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เรียนเชิญชวนพี่น้องที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองระนองและก็อยู่ในชุมชนต่างๆนะครับได้ติดตามข่าวสารในการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชน
ค่ะ อืม
และก็ไปใช้สิทธิ์โดยพร้อมเพรียงกัน
ค่ะ
นะครับนี่กองชุมชนผ่านยุ่งชาเฉลิมก็ไป 58 คน
เป็นที่แรก เป็นที่แรก
นะครับที่มีการเลือกตั้งเมื่อวันที่1 พฤษภาคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นชุมชนของฐานจะก้าวหน้าก้าวไกลไปที่ทิศทางไหนนะครับจะพัฒนาไปทิศทางไหนถ้าทางเลือกกรรมการที่ดีมีความรู้มีความสามารถและก็มีความตั้งใจจริงในการพัฒนาชุมชนนะครับก็ชุมชนของฐานก็จะได้พัฒนา
ค่ะ อืม พัฒนาต่อไป
นะครับพัฒนาต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันให้เต็มที่นะครับได้เลือกใครก็เป็นพิจารณากันอยู่ที่สิทธิของฐาน
ค่ะ อืม เพราะว่าคนที่อยู่ในชุมชนต้องรู้จัก
ครับต้องรู้ใช่ต้องรู้ว่าคนนี้มีความรู้สึกผันพื้
ต้องรู้กันหมดนะคะ พันปื้อ
ทำงานดีไหม
อืม
นะครับเอาใจชุมชนผันพื้ดูแลชุมชนดีไหมนี่แบบนี้แหละนะครับก็อยู่ที่สิทธิ์ของฐานได้ไปใช้สิทธิ์กันให้พร้อมเพรียงนะครับแต่ละชุมชนต่างๆก็จะเหลือกันตอนเย็น
ค่ะ อืม
จะมีอยู่บางชุมชนที่เหลือกันในช่วงบ่ายนะครับอยู่ซ่องหรือสามชุมชนประมาณนั้น
อ่าค่ะ บางวันก็เลือกซองชุมชนพร้อมกัน
ซ่องชุมชนพร้อมกันนะครับอย่าลืมไปใช้สิทธิ์กับพี่น้องที่อยู่ในชุมชนต่างๆของเทศบาลเมืองระนอง19ชุมชนครับ มาถึงเรื่องของการแข่งขันกีฬาปันจักซี่ลัดนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่3และ1พฤษภาคม
ค่ะ
นะครับเป็นวันที่3ซึ่งการแข่งขันยังคงเป็นไปด้วยความคึกคักมีผู้ชมเข้าไปดูแลกันอย่างทั่วถึงให้กำลังใจนักกีฬา
สนุกสนาน
สนุกสนานกันเต็มที่นะครับโดยเฉพาะหลายทีมที่ส่ง นักกีฬาเข้าทำการแข่งขันเชียร์กันสุดใจขาดดิ้นเลยนะครับบางคนไปนั่งแรกก็ยังงงๆอยู่แหละ
ค่ะ อืม
ยังงงๆอยู่ว่าเขาแข่งกันเพื่อก็
เออมาแบบไหนเออท้านี้ผันพืช
นับคะแนนกันเพื่อ ใช่
ชนะกันยังไงอะไรแบบนี้นะคะ
ครับเขาโดดเตะเฮือตุ้มตับตุ้มตับกันนะครับซึ่งไทยที่ติดตามรับชมรายการทางโชว์ระนองแชนแนลก็ได้ดูไปบ้างแล้ว
ค่ะ
นะครับว่าเขามีการแข่งขันกับผันปรือมั่ง
วันนี้ก็มาดูบรรยากาศกันแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างสำหรับการแข่งขันปัญจศีลของวันที่3ค่ะ
ครับ
วันที่1พฤษภาคม 2556 ถือว่าเป็นวันที่ 3ของการแข่งขันปันจักสีลัตชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่จัดขึ้นที่จังหวัดระนองก็ดำเนินไปด้วยความสนุกสนานผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันในวันที่3เนี่ยได้เข้าที่ได้ผ่านรอบคัดเลือกมาแล้วเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น40
ที่สาม ครับ ครับ
รุ่นนะคะ
40รุ่น
โดยในวันนี้เนี่ยระหว่างการแข่งขันก็มีนักกีฬาได้รับบาดเจ็บจากอาการข้อนิ้วเท้าหลุด
อืม โน่ไม่ต้องไปร่วง
ข้อนิ้วเท้าหลุดนะแต่ว่าแผลสนาม
ทีมพยาบาลเรามีพร้อม ครับ
นายวุฒิชัยซักปูชนียกุลเจ้าหน้าที่กลุ่มการโรงพยาบาล
ครับ อืม
ระนองบอกว่า
ครับ
เมื่อนักกีฬาได้รับบาดเจ็บก็เลยลงไปตรวจสอบอาการบาดเจ็บของนักกีฬาตอนแรกนึกว่ากระดูกนิ้วเท้าหักเพราะว่าเห็นอาการผิดรูปแต่ว่าตรวจสอบอย่างละเอียดก็พบว่าเป็นอาการข้อนิ้วเท้าหลุดซึ่งคล้ายๆกับข้อไหล่หลุด
ครับ อืม ลุด พอไล่ลุดคือไปครับดึงเข้าทีปุ๊บก็เป็นตำแหน่ง
แต่ว่า อาการนี้เขาก็ปึ๊กเดียวเข้าทีเข้าทางได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันนะคะ
ครับใช่ ก็มัน
โดยทางเจ้าหน้าที่ของทีมีความชำนาญได้ทำการใส่ข้อนิ้วรุดกลับเข้าทีหลังจากนี้ก็ต้องคอยดูว่าอาการจะรอยช้ำเขี้ยวหรือไม่เพราะว่าอาจจะไปกระทบกับเส้นเลือดซึ่งก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม ใช่ ต้องระวังต้องประคบกัน
ก็ต้องฝากเตือนว่าอาการใส่ข้อกลับเข้าทีไม่ว่าจะเป็นอาการไล่รุดหรือว่าข้อนิ้วรุดเนี่ยต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับ อ่า ต
ห้รือว่ามีความรู้
องผู้เชี่ยวชาญผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของกระดูกทำเองไม่ได้บางคนเลยมาเดี๋ยวต้องให้ปรับเข้าไป
เราไปทำเองไม่ได้นะ ไม่ได้หนักกว่าเดิม
นะครับ นักกว่าเดิมแล้วนะครับมือกลับไปอยู่กัน
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับขออนุญาตสอบถามคุณหมอเมื่อสักครู่นี้ที่นักกีฬามีอาการบาดเจ็บเมื่อสักครู่มันเจ็บยังไงฮะ
ก็เป็นการข้อเคลื่อนอ่ะ
ข้อเคลื่อน
ข้อต่อของนิ้วมันจะมีเป็นกระดูกเป็นชิ้นเป็นชิ้น
อืม
แล้วก็
อืม
เอ็นมันเกิด แรงกระแทก
อืม
ทำให้ข้อเท้าไอ้ข้อนิ้วมันเลื่อนหลุดออกมา
อืมแล้วลักษณะอย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่อย่างทางทีมที่เลี้ยงเข้าไปปฐมพยาบาลแล้วก็มีการทำยังไงฮะ
ก็ ดึ
ดึง
งข้อนิ้วให้กลับมาอยู่ในเบ้า
อืม
เดิม
ฮะตอนแรกอาการคล้ายๆกับเหมือนจะหักอย่างนั้นนะฮะ
ตอนแรกก็ดูเหมือนก็จะหัก แต่ว่าจริง
อืม
ๆ แล้วเอ็น
อืม
มันหลุดออกจากข้อ
อ
ออกจากเบ้า
ืม เป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนกับคนไหลหลุด
ไหลหลุด มันเหมือนอะไรหลุด
แล้วก็ใส่กลับได้เหมือนเดิม
ครับใส่กลับได้เหมือนเดิม เพราะว่าคนที่มากับทีมเขามีความชำนาญ
อืม อืมลักษณะอาการอย่างนี้เนี่ยผู้ที่จะทำลักษณะอย่างนี้ได้เนี่ยคุณหมอแนะนำยังไงบ้าง
ก็ต้องมีความ ก็ต้องเฉพาะคนที่มีความชำนาญนะ
อืม อืม
ผมเองก็เพิ่งเคยเจอครั้งนี้ครั้งแรก
ฮะ ในลักษณะของข้อนิ้ว
ครับข้อนิ้วแต่
อืม
เคยเจอส่วนใหญ่เป็นข้อไหล่
ไหล อืม
ข้อไหล่มันจะเลื่อนหลุด
อืม ลักษณะของข้อนิ้วลักษณะเมื่อใส่กลับไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องดูแลตามหลังคืออะไรฮะ
ดูแลตามหลังก็หนึ่งไม่ให้บวม
อืม
นะจะต้องประคบเย็น
อืม
ประคบเย็นประมาณ24 ชั่วโมงนะ
อืม
พอหลังจากนั้นดูอาการว่าถ้า เขียวช้ำก็ต้องประคบร้อน
อืม ครับ
โดยใช้น้ำอุ่นน้ำหรือว่ายาไอ้บาล์มอะยาหม่อง
ฮะ ครับ
นวด
อ
ให้มีการไหลเวียนของเลือดเพราะว่า
๋ อ อืม
ตรงนั้นอาจจะบวมแล้วก็เราไปหยุด เลือดมันจะคั่งอยู่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเลือดมันจะแข็งตัวเนี้ย
ฮะ
เพราะฉะนั้นพอเลย24ชั่วโมงก็ต้อง ทำให้เลือดมันไหลเวียนกลับเข้าไป
อื ม
ในร่างกายไม่งั้นจะเขียวคล้ำ
ก็คือ อืม
เป็นจ้ำเขียว
ฮะ
ต้องนวดด้วยประคบร้อน
ฮะ คือก็ สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าผู้ที่ไม่มีความชำนาญในการที่จะไปเอาใส่กลับเหมือนเดิม
ใช่ครับ ครับ
ก็จะมีอันตรายมากขึ้นด้วย
อันนั้นเดี๋ยวมันมีอันตรายอาจจะเกิดเอ็น
อืม
ที่ยึดข้อนิ้วขาดก็ได้
อืม
สำหรับการแข่งขันในวันนี้นอกจากความตื่นเต้นเร้าใจในประเภทการแข่งขันต่อสู้แล้ว
ครับ อืม
อีกประเภทหนึ่งที่ได้รับความสนใจคือประเภทปัญจักลีลาซึ่งเขาเรียกว่าลีลานะคะ
ลีลานี่คือเขาหลายลำ ก็จะมีฐานลีลาสวยงาม
อันนี้ มี3ประเภทที่ได้แสดงลีลาท่าทางของปัญจักสีลัตที่เข้มแข็งแต่แฝงไปด้วยความงดงาม
ครับ ครับ อืม
นายอาซัมซาดาราประธานผู้ตัดสินกีฬาปัญจักสีลัตสมาคมปัญจักสีลัตแห่งประเทศไทยก็ได้บอกว่ากีฬาปัญจักสีลัตจะมี2ประเภทค่ะคือประเภทต่อสู้หรือว่าตันดิงแล้วก็ประเภทลีลาซึ่งในประเภทลีลาเนี่ยจะแยกเป็น3ประเภทคือประเภทการดาแข่งเป็น2ทีมประเภทรือกู้แข่งเป็นทีม3คนแล้วก็ตุงกันเป็นการโชว์ลีลาคนเดียวซึ่งเป็นการแข่งขันที่น่าชมมากเพราะว่ามีความสวยงามแอบแฝงอยู่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้เป็นการแข่งขันในวันที่2การแข่งขันนะครับ เมื่อเช้านี่จะเป็นการแข่งขันประเภทต่อสู้ ส่วนตอนบ่ายตอนนี้จะเป็นการแข่งขันประเภทปัญจลีลานะครับมาจากลีลามีของในปัญจศีลัตนี่มีอยู่3อย่างคือ1ตุงกัน2ระกู3ที่กำลังชมเมื่อสักครู่นี้เป็นกันดา กันดานะครับพูดถึงกันดาก่อนกันดาเป็นการแข่งขันทั้งหมด มีอาวุธที่ใช้คือ1มีด2พลอง3เคียวนะครับผู้แข่งขันจะต้องใช้แข่งขันในใช้เวลาการแข่งขันประมาณในเวลา3นาที การแข่งขันก็เหมือนกับการแข่งขันกระบี่กระบองของไทยเรานะครับมีการต่อสู้มีการใช้อาวุธครบทั้ง3อย่างนะครับให้เป็นสมจริงสมจังเน้นความถูกต้องเน้นความแข็งแรงความจริงจังใช้เวลา3นาทีอันนั้นคือประเภทการดา อันที่2คือระกูใช้ผู้แข่งขันทั้งหมด3คนใช้ท่ารำอย่างเดียวความพร้อมเพรียงในการรำความถูกต้องของท่ารำ สุดท้ายคือ ตุงกันตุงกันนี่เป็นการแข่งขันประเภทเดียวโดยผู้แข่งขันนั้นใช้เวลา3นาทีเช่นกันอาวุธที่ใช้1มีด2พลองนะครับ แล้วก็3มือเปล่าเริ่มด้วยมือเปล่าก็มามีดแล้วก็มาพลองใช้เวลาแข่งขันทั้งหมด3นาทีนะครับนี่คือการแข่งขัน
อืม อืม
ผมต้องขอขอบคุณทางจังหวัดระนองเป็นอย่างสูงครับที่ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพงานแข่งขันครั้งนี้ครับ
ครับอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่ฮะ3คนที่กำลังจะ
นี่คือระกูครับ
เดกู
ระกูชื่อระกูเป็นการแข่งขันพร้อมกันใน3คนนะครับจะต้องมีท่ารำใช้ท่ารำอย่างเดียวความพร้อมเพรียงความแข็งแรงความถูกต้อง
ฮะ อืม อืม
นะครับใช้คะแนนความพร้อมความแข็งแรงมาเป็นการวัดแล้วก็เวลา
อืม เมื่อสัก ฮะเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่ามี3ประเภทคือ
หนึ่งกันดา
นะฮะ
สองนี่คือระกูนะระกูตรงนี้แล้วก็สามตุงกันตุงกันนี่จะมีพรุ่งนี้ชิงชนะเลิศ
ครับ อืม
พรุ่งนี้ชิงชนะเลิศจะมีนักกีฬาทีมชาติไทยลงร่วมประมาณสัก 2-3 คน
อืม ชื่อทั้งหมดที่อาจารย์บอกมา3ชื่อเมื่อสักครู่นี้เป็นภาษาอะไร
เป็นภาษาอินโดนีเซีย
อ๋อ
คือกันดา นี่คือระกูและก็ตุงกันภาษาเป็นภาษาอินโดนีเซียครับ
เหมือนกันนะฮะ แล้วก็อย่างที่มีการต่อสู้เหมือนช่วงเช้านั่นคือเป็นจาก
ประเภท
ศิลปะประเภท
ต่อสู้หรือตันเดงคำที่ใช้ในการแข่งขันประเภทต่อสู้นั้นมีคือมูไลคือเริ่ม
อืม อืม
ตี้คือเบรที่แปลว่าหยุด
อืมครับ
นะครับใช้กัน 2-3 คำนะครับ
ครับอืม
การแข่ง
อย่าลืมไปติดตามรับชมกัน
ใช่ค่ะถึงวันที่
นะครับจะมีการแข่งขันถึงวันที่ 4 พฤษภาคม
ค่ะ
นะครับการแข่งขันกีฬาปัญจศีลชิงแชมป์แห่งประเทศไทยจะมีไปจนถึงวันที่ 4 พฤษภาคมก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวระนองร่วมติดตามรับชมร่วมเชียร์เป็นกำลังใจกันนักกีฬาที่เข้าทำการแข่งขันครับวันนี้เวลาก็รายการ
รับชม เชียร์ หมดแล้ว
เหล่าข้าวชาวบ้านเวลาหมดแล้วไม่ได้พูดได้ที่นิดเดียว
น้องไม่พูดเลยนิดเดียวเองนะ
นั่งพูดนิดเดียวหมดแล้ว
อย่าไปไปไหนอยู่ต่อ
อยู่ต่อนะนะครับไม่ได้เดี๋ยวช่างเทคนิคเรา
ค่ะ
วุ่นวายแล้วนะครับอย่าพูดมากได้ไหมบางทีก็ชอบข้อรองอย่าพูดมาก
ขอลองมาเลยใช่ไหมขอลองมาเลยนะ
นะครับหลายๆคนชมมาว่าเสื้อช่วยนี่เสื้อนี่ใหม่จากประเทศเวียดนาม
สงสารแล้ว นะคะ
นี่ทราบเวียดนามใช่โชว์แต่อะไรก็เสื้อ
ไม่มีซื้อฟ้าไม่มีซื้อฟ้าใส่มาโชว์อย่างเดียว
ใส่มาโชว์ตัวประมาณ50 บาทพี่น้อง
นั่นแน่
ถูกครับ วันนี้เวลาหมดเวลาแล้วรายการเล่าข่าวชาวบ้านต้องจากลากันไปก่อนโดยความขอบพระคุณจากผมสรยุทธสุทธิวงศ์
<laughs> ค่ะ ค่ะและก็ดิฉันวรรณาสุวัฒนะเมธากุลค่ะ
สวัสดีครับ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.